สวัสดีจ้าแอดมินสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้กับ แอดมินนะคะขอบคุณทั้ง FC ใหม่และ FC เก่าที่น่ารักทุกท่านนะคะขอบคุณ จากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมนะคะเราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนเนาะ คำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมเพื่อความบันเทิงและใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า 18 ปีนะคะควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะพี่น้องจ๋า แนวทางตัวเลขก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ เป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องธรรมดานะคะมีขึ้นมีลงมีเข้ามีออกปะปนกันไปเนาะพี่น้องจ๋า แอดมินก็จะพามาสรุปนะคะแนวทางรัฐบาลลาวพัฒนานะคะ ของงวดก่อนนะคะแล้วค่อยมารับชมของวันที่ 28 กันนะคะ แอดมินให้เด่นไปที่ 4 กับ 7 นะคะ แนวทางเข้าถ้าใครรูด 7 นี่ก็มาเต็มๆนะเม็ดเดียวแอดมินให้ 7 นะ มีคลิปอยู่ในโค้งสุดท้ายนะคะรวมเลยนะคะแอดมินลงให้โค้งสุดท้ายจะมีเม็ดเดียวไปด้วยเนาะเพราะว่าอัดคลิปไม่ทันนะคะพี่น้อง เยอะนะคะพี่น้องทั้งฮานอยนะคะทั้งรัฐบาลลาวพัฒนารัฐบาลไทยจะลงให้ยังไม่มีเวลาลงเลยพี่น้อง ไปโดนเลขอันเขาอีกงานงอกอีกนะคะ เราก็มาสรุปกันนะคะ97นะ นี่แอดมินให้เด่น7นะคะ97แอดมินเจาะไม่เข้านะคะหลุดไปเนาะ ส่วนล่าง83นะคะก็มานะมาตัวเน้นมาตัวชอบนะคะ ส่วน47ก็เข้านะคะเข้าเต็มๆนะคะแต่ไม่ใช่ตัวเน้นนะคะถือว่าโอเคเนาะพี่น้องเข้าบนล่างนะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาพ่อแม่พี่น้อง FC นะคะเราก็มารับชมของวันนี้กันเลยจ้า สำหรับวันนี้แอดมินให้เด่นไปที่ 5 นะคะ เด่นไปที่5เด่นไปที่5กับ5 กับ 1 นะคะพี่น้อง สำหรับสายวิ่งนะคะก็จะมี0มี7มี3มี5มี6มี8นะคะ เราก็มาเจาะ 5 กันนะคะ ก็จะมี 52 52 56 57 นะคะ ส่วนเด่น 1 นะคะ ก็จะมี 1221 นะคะ 1771 1881 นะคะ ส่วนชุดกันนะคะ นี่ 19 แอดมินก็ชอบเขียนไว้ตรงนี้แหละ เกินแล้วนะคะ ชุดกันนะคะ 79 97 นะคะ 54 45 นะคะ 2992 9449 นะคะ เขียนตัวแปลงให้ด้วยเนาะ เผื่อใครชอบนะคะ เบิ้ลนะคะ ส่วนเบิ้ลก็จะมี 88 00 3311 นะคะ 3311 ตัวที่แอดมินชอบนะคะ ก็จะเป็น 52 18 54 94 12 นะคะ อย่าลืมนะคะ อย่าลืมไปกลับนะคะ ไปกลับทุกครั้งนะคะ สำหรับคนที่ชื่นชอบนะคะ ก็จดไว้ แคปไว้นะคะ เพื่อป้องกันการลืมจ้า ก่อนออกไปก็ฝากด้วยนะคะ ฝากบ้านหลังเล็กๆ น้อยๆ ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ ฝากปลูกต้นรัก ปักต้นตะไคร้ให้กับแอดมินด้วยนะคะ แอดมินจะได้มีกำลังใจคำนวณแนวทางตัวเลขสวยๆ งามๆ มาฝากนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรง รวยๆ เฮงๆ กันทุกวันทุกคนนะคะ สำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนนะคะ กราบสวัสดีจ้า